สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อาการต่างๆที่เกิดจากการแพ้คีโมนะคะ ก็ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีอาการปวดเมื่อยหรือว่าคลื่นไส้อะไรแล้วนะคะทานอาหารได้ตามปกติเลยค่ะ
สามารถ
แต่ว่าอาการเหนื่อยหอบหรือว่าทำงานแล้วเหนื่อยง่ายเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวก็จะทำงานแบบเบาๆนะคะ หลังจากที่เราเดินสำรวจดูต้นไม้วันนี้แล้วเนี่ยดาวก็พบว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเริ่มมีมดเพลี้ยแมลงต่างๆเข้ามากวนอีกแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าต้นไม้เรางามเนี่ยส่วนมากมันก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆมากันเป็นประจำเราต้องป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด หรือว่าเราเจอในช่วงที่ระบาดน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะป้องกันแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ และนี่ก็เป็นถั่วฝักยาวไร้ค้างของดาวค่ะ หลังจากที่ดาวดูแลแล้วก็บำรุงนะคะ งามมากๆเลยค่ะสำรวจหาเพลี้ยนะคะ
เวลาดาว
ดาวก็จะดูที่โคนของต้นไม้ค่ะว่ามีพวกมดต่างๆมาหรือเปล่านะคะ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็ตามหลังใบแบบนี้นะคะ ส่วนมากเพลี้ยแมลงต่างๆเนี่ยจะอยู่ตามหลังใบแบบนี้เลยค่ะ เราก็ต้องสำรวจพลิกใบดูแบบนี้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องหมั่นถอนหญ้าด้วยค่ะ ถ้าหญ้ารกนะคะ ก็จะทำให้พวกมดต่างๆเนี่ยชอบเข้ามาอยู่ด้วยค่ะเพลี้ยก็จะมาด้วยค่ะ
พอมดมา
เพราะว่ามดเนี่ยจะนำเพลี้ยมาเลี้ยงที่ต้นไม้ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนแบบนี้เลยค่ะ และสูตรที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็หาง่ายๆใช้แค่สองอย่างเองค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราใช้อะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็เตรียมน้ำใส่แก้วไว้นะคะ เข้าไปในครัวหยิบหัวหอมมาสองหัวค่ะ เรานำหัวหอมมาทุบให้แตกๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีครกเนี่ยนำมาตำให้แหลกก็จะดีมากเลยค่ะ สารที่อยู่ในหัวหอมเนี่ยจะได้ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ หัวหอมก็จะช่วยไล่พวกมดเพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ตามต้นไม้ของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ และยังมีสารที่ช่วยบำรุงต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ดาวก็จะนำหัวหอมนะคะมาทุบๆสองหัวค่ะ และอีกหนึ่งตัวช่วยของดาวนะคะ ก็คือนี่เลยมะนาวค่ะนะคะหนึ่งลูกแบบนี้แล้วก็บีบใส่ลงไปเลยค่ะ
ดาวก็จะฝานมะนาวนะคะ
น้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นลูกเล็กๆแบบนี้นะคะก็จะบีบใส่แล้วก็แช่เปลือกมะนาวลงไปแบบนี้ด้วยนะคะ
ดาว
คนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สารต่างๆที่อยู่ในส่วนผสมของเราเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ หลังจากที่เราแช่วางทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรองเพื่อที่จะเอาแต่น้ำค่ะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะเทใส่ฟอกกี้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรามีกรวยนะคะ ก็สามารถที่จะเทใส่ฟอกกี้ทีเดียวเลย แต่ว่ากรวยไม่เจอค่ะ
หานี้
ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำแบบนี้ไปก่อน สูตรนี้นะคะ เราเติมน้ำลงไปค่ะ ให้ครบหนึ่งลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็เขย่าสักหน่อยแล้วก็นำไปฉีดพ่นกันได้เลยค่ะ ช่วงเวลาฉีดพ่นนะคะ ก็แนะนำให้เป็นช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ หรืออาจจะเป็นช่วงเย็นหลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วก็ได้นะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ ในหัวหอมนะคะ นอกจากจะช่วยไล่เพลี้ยแมลงมดต่างๆได้ดีแล้วยังช่วยบำรุงต้นไม้ของเราด้วยค่ะ
ก็
ส่วนในน้ำมะนาวนะคะ ก็จะมีกรดซิตริกและกรดมาลิกนะคะ ช่วยเปิดตาดอกค่ะ ทำให้ไม้ที่เราต้องการให้ออกดอกนะคะ ติดดอกออกผลดีค่ะ และยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางอย่างได้ด้วยนะคะ และในส่วนของเปลือกมะนาวนะคะ ก็ยังมีน้ำมันหอมระเหยค่ะ ช่วยไล่เพลี้ยแมลงมดต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ฉีดพ่นทั้งไม้ดอกไม้ใบ แล้วก็ไม้ที่เราต้องการให้ติดดอกออกผลอย่างพริกแบบนี้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นผ่านมาได้สองวันแล้วนะคะ เราก็มาเดินสำรวจดูค่ะ จะเห็นว่ามดตัวเล็กๆต่างๆที่อยู่ตามพื้นเนี่ยหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เพลี้ยที่อยู่ตามหลังใบเนี่ยตัวก็เริ่มดำแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีมดมาเดินเกาะแกะตามกิ่งของต้นไม้ของเราด้วยค่ะ และนี้นะคะก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่เรามาแชร์กันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆแต่ได้ผลดีแล้วก็ใช้แล้วปลอดภัยด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ